สื่อมวลชนอาวุโสด้วยซ้ำพยายามจะบอกว่าประธานเนี่ย ไม่ได้มีอำนาจอะไร แต่ถ้าไปศึกษาดูลึกๆแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า ตัวประธานเนี่ยเป็นคนอนุมัติรองผู้ว่า ทุกคนเลยรองผู้ว่า และรองผู้ว่าก็จะไปนั่งอยู่ในกรรมการนโยบายการเงิน กรรมการสถาบันกำกับสถาบันการเงิน ตัวประธานเนี่ยสามารถที่จะตั้งคนเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการนโยบายการเงิน ที่ไปกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ไปกำหนดอัตราการแลกเปลี่ยน และถ้ามันล่วงรู้เมื่อไหร่ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหรือลงดอกเบี้ยหรือจะ ค่าเงินบาทมันจะสูงหรือมันจะต่ำมันมีคนรวยไหม และสามารถตั้งคนเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการ กำกับสถาบันการเงินกันแล้วกัน ซึ่งจะออกกฎเกณฑ์สถาบันการเงินทั้งหลายธนาคารทั้งหลายจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วถ้ามันรู้ก่อนเนี่ยมันเรียบร้อยไหม มันมีคนได้คนเสียคนได้เปรียบเสียเปรียบไหม